ส่งงานเพชร โยนลูกบอลขึ้นสูงสูงพร้อมกันมา One two three
ถูกใจวัยรุ่นกันทุกกลุ่มจริงๆ วันนี้มาอยู่ที่งาน World of Fun ที่ซีคอนบางแคค่ะ ที่นี่เขาจัดบ่อบอลยักษ์ และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย น้องหวานเย็นก็ไม่พลาดที่จะมาร่วมด้วยนะคะ วันนี้น้องหวานเย็นก็มาในธีมน่ารักน่ารักเข้ากับบ่อบอลยักษ์และธีมตามเทศกาลที่เป็นเทศกาลคริสต์มาส มีลายน่ารักน่ารักให้เลือก โดยปกติแล้วน้องหวานเย็นจะประจำอยู่ห้างตามจุดต่างๆ ซึ่งแต่ละห้างก็จะมีลายให้เลือกไม่เหมือนกัน วันนี้ที่งานอีเวนต์ก็มีลายให้เลือกแบบจุกๆเลย วันนี้เลยได้โอกาสมาบ่อบอลยักษ์ที่ซีคอนบางแค เขาจัดกลางห้างเลย งานสนุกมากและที่สำคัญขาดไม่ได้นี่เลย
ส่งงานเพชร โยนลูกบอลขึ้นสูงสูงพร้อมกันมา